ตัวนางกอดเขาให้เหลือใจเจ้าของใจง่ายลงเชื่อน้ำคำผู้ชายหลายใจจนยอมเสียตัวเมามัวงมงายกับผู้ชายที่เห็นแก่ตัวเมื่อเจ็บจึงรู้สึกตัวว่าอายตัวน้องมาตลอด
แต่ เอฟ ซี เอฟ แปด ที่มันสั่งมาแล้วมันก็ออกจากกูนี่ทั้งนั้น มันไปสั่งกันเองกลุ่มกันเองนะรวมทั้งตัวมันนะเป็น เอฟ ซี กูนะ <laughs> กูบอกอยากกูไม่อยากต้อนรับดอกแบบนี้ไม่ยังดอกกูไม่อยากต้อนรับ
สูก็ยังเอา เอฟ ซี สูตู้ก็เอา เอฟ ซี ตู้คือกันเนาะแม่เนาะ
เอฟ ซี มันก็มาจากช่องเฮามันก็อันก็มาดูเรานี่แหละมันก็ไปจับกลุ่มกันออกกันเองมันก็พิษกันมาลึงทึงทืดเดี๋ยวนี้
F
มึงคือมายกแง่แข้งรั่วให้อีมนเว้าด่าขู่ด่าคนไปทั่วแทะสอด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 ทั้งหลังมันแทะทั้งขางมันแทะ อันนี้บ่คนเฮียนจบปริญญาตรีบักบาน ฮะ มึงให้อีมนซัวทั้งนั้นกูเบิ่งนี่นะมึงบ่ได้ให้มันดีมึงบ่ได้ฮักมัน มึงให้อีมนเป็นข่อยหาเงินน่ะมึงใส่ มือได้มึงขาดอีมนมึงหูซึก กูเบิ่งคักแหละนังหนามึงหามึงเสร็จยังใดบักบานบักขี้ข้าน อืมบักเข็ดยังบ่ได้กูควรบอกอีมนได้แล้วถ้ามึงมักอีมนแพงอีมนนะกูว่ามึงบ่ได้แพงอีมนมึงเอาอีมนเป็นทาสบักบานบักปากบานบักสันดานมา บักศาสตร์สัว อันนี้ที่จบปริญญาตรี ป้าโต มึงสอนเมียไปทางบ่ดีนั่งสดสดทั้งข้างนั่งสดสดทั้งหลังยุให้เมียเว้านะ โอ้ยมึงว่ามึงดีติ
บ่ลูกคนอื่นเลย บ่ลูกคนอื่นเลย